สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสการเรียน รู้ Adobe Premiere Pro วันนี้เราจะเรียนรู้พื้นฐานการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ และใช้งานได้จริงครับ เป้าหมายของวันนี้ก็คือ หนึ่ง รู้จักหน้าต่างโปรแกรม สอง เรียนรู้นำเข้าไฟล์ สาม ตัดต่อวิดีโอและเสียง สี่ ใส่เอฟเฟกต์และข้อความ ห้า ส่งออกวิดีโอและพร้อมใช้งานครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากให้เรากด New Project ครับ แล้วก็เลือกตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อไฟล์อะไรก็ได้ครับ เป็นผมเป็นชื่อไฟล์ pop แล้วกัน pop แล้วกันครับ วิดีโอแล้วกันครับ ผมจะเป็นไฟล์งานวิดีโอ เซฟไปครับ ก็กดปุ่มโอเคครับ แล้วก็ อย่างแรกครับ ตอนนี้เราจะมาดู interface กันครับ อันแรกก็จะเป็นของ Project Pane เก็บไฟล์วิดีโอและเสียง หรือภาพครับ Sound Motion จะดูไฟล์ตัด จะดูไฟล์ก่อนตัดต่อครับ ไทม์ไลน์ก็คือพื้นที่ ที่ต้องตัดต่อครับ โปรแกรม Motion ก็เป็นพวกดูตัวอย่างงานตัดต่อวิดีโอประมาณนี้ครับ นำไฟล์เข้ามาและจัดการในไทม์ไลน์ เริ่มต้นด้วยเข้าไฟล์ในโปรเจกต์ แล้วก็ Import จริงๆก็กดคลิกขวา Import ได้ครับ แล้วก็หาวิดีโอมา วิดีโอผมอยู่ไดรฟ์นี้ ผมเลือกเป็นไฟล์วิดีโอนี้แล้วกัน แล้วก็ลากมา และทีนี้เราก็ได้พวกไฟล์วิดีโอที่อยู่ในไทม์ไลน์แล้วแล้วครับ หรือถ้า ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งเวลาเอาไฟล์วิดีโอเข้ามากด Ctrl กด Ctrl I ครับ แล้วเราก็จะเลือกไฟล์วิดีโออยู่ในโฟลเดอร์ได้ครับ ขั้นตอนในการตัดต่อ ขั้นตอนแรกนะครับ กด C ครับ หรือไม่ว่ากดตรงมุมซ้ายตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นใบมีดคัตเตอร์ กด C แล้วก็เลือกหาไทม์ไลน์ที่ที่ผมพูดติดขัดไปอะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ประมาณนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดอะไร ผมก็ลบ layer ตรงนี้ออกไป ทีนี้ก็ครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสการเรียน รู้อนุอ่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกไฟล์วิดีโอ แต่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟล์พวกเสียง เอ็ม พี สาม ครับ วันนี้เราจะเรียนรู้พื้นฐานการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ และใช้งานได้จริงครับ เป้าหมายของวันนี้ก็คือ หนึ่ง รู้จักหน้าต่างโปรแกรม สอง ขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะสอนเรื่อง Transition กันนะครับ Transition ก็จะเป็นพวก เอาเหมือนกับพวก ใส่เอฟเฟกต์และ Transition ลงไป มาทำให้วิดีโอดูเหมือนอาชีพมากขึ้นด้วยเอฟเฟกต์ Transition กัน หนึ่ง ไปที่เอฟเฟกต์ครับ ไปที่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ผมจะใช้เลือกเป็นเอฟเฟกต์ ซี อาร์ เอส ทำตามนี้ได้เลยนะฮะ แต่ผมยังไม่มีคลิปวิดีโออะไรมา โดยซึ่งผมจะเอาคลิป จะเอาส่วนนี้มาตัดต่อแล้วก็ขยายภาพเอา ให้มันดูแตกต่างและความชัดเจนมากขึ้นครับ อ่า ไป Select เพื่อขยายวิดีโอได้ครับ นี่แบบนี้ เอาให้เห็นหน้าผมก็พอละอืม แล้วก็เอาเอฟเฟกต์อันนี้มาลากได้ครับ ลากแบบนี้ได้เลย ความแตกต่างนี่ครับ
ห้า
มันจะตัดภาพแบบ
ส่งออก
smooth หน่อยครับ โอเค โอเค และเราก็สามารถ ปรับคลิปให้เราเพิ่มความเร็วได้ครับ โดยการกด อ่า ผมจะเอา layer ตรงนี้ดีกว่า กดคลิกขวาครับ คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ไป Speed Duration ครับ แล้วก็ ลากไปทางซ้ายเพื่อให้มันเป็น Speed เวลา กดโอเคครับ
วิดีโอและพร้อมใช้งานครับ
นี่ครับ มันจะวิดีโอจะดูเร็วขึ้นครับ ถ้าเรากดคลิกขวาตรงนี้อีกที อ่า ไม่ใช่ ต้องอันนี้ก่อน เอาเฮ้ย โอ กดคลิกขวา แล้วก็ ไปตรงที่เดิมครับ แล้วขั้นตอนนี้เราจะทำวิดีโอให้ช้าลงกันครับ โดยการกดตรงนี้ นี่ครับ เอาสักยี่สิบนาทีแล้วกัน เอ้ย ยี่สิบวิแล้วกัน
วิดีโอและพร้อมใช้งานครับ
นี่ เสียงโทนผมก็จะดูช้าๆลงหน่อยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ผมอยากจะเพิ่มเสียง เฮ้ย ผมอยากเพิ่มแท็ก หรือข้อความอะไรอย่างนี้ครับ โดยการ เฮ้ย ตัดต่อวิดีโอ และเสียง ผมจะ เออ แป๊บนะ สี่ เขาจะ เอาเป็นขั้นตอนแล้วกัน ตัดต่อวิดี โอและเสียงโปรแกรม วิดีโอ Adobe Premiere Pro วันนี้เราจะ เรียนรู้พื้นฐานการตัดต่อวิดีโอ แบบง่ายๆ และใช้งานได้จริงครับ เป้าหมายของวันนี้ก็คือ หนึ่ง รู้จักหน้าต่าง อ่า อย่างเช่นตรงนี้ครับ อ่า ผมจะเขียนไปว่า หนึ่ง รู้จัก หน้าต่างโปรแกรม เอาเฮ้ย <laughs> ขออภัยครับ รู้จัก หน้าต่าง แกรม และถ้าเกิดกรณีตัวอักษรใหญ่อย่างนี้ครับ โดยเราก็มีวิธีสามารถทำตรงนี้ทำให้ตัวอักษรดูเล็กลงได้ครับ โดยการที่กดไปที่ Text ครับ ลดอักษรตรงนี้ลงมาหน่อย กด คอนโทรล A อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็ได้ข้อความมาแล้ว และขั้นต่อไปใส่เสียง Effect Sound ไปครับ โดยการกดคลิกขวา Import ผมมีไฟล์ เอฟเฟกต์ อยู่แล้ว ก็ผมจะใช้ เอฟเฟกต์ อันนี้แทนครับ ถ้าไฟล์เพลงของผมเป็นวิดีโออะไรอย่างนี้ มีวิธีหนึ่งครับ โดยการกดคลิกขวา unlink ให้ผมให้ผู้ แล้วก็ลบตรงขบวน layer รูปภาพนี้ออกไปครับ กด delete ไปครับ space delete ไป เสียงเพลง เสียงเสียงเอฟเฟกต์ครั้งแรกมันจะดังครับ โดยการให้เราลดเสียงเอฟเฟกต์ลงครับ กดตรงนี้ได้ครับ กด Ultimate แล้วก็ Looking Mouse แล้วก็ขยายตรง Frame Layer เราจะเห็นเส้นกราฟตรงนี้อยู่ เราลากเส้นกราฟตรงนี้ลงมาข้างล่างครับ แล้วลองฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง โอเค ยังดังอยู่
เรียนรู้
อ่า ประมาณนี้ครับ
การตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ
ผมจะเลือกเอฟเฟกต์เสียงอันนี้แล้วกันครับ โดยการกด delete ไป อ่า ผมจะให้เสียงเอฟเฟกต์เนี้ยอยู่ตรงใกล้ๆตรง Text Sound ข้อความที่เราทำขึ้นมาครับ ก็กด
นี้ก็คือหนึ่ง
ดูได้เลย
รู้จักโปรแกรมสองรู้นำเข้าไฟล์
อ่ามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ
สาม
โอเค
ตัดต่อวิดีโอ
ขั้นตอนต่อไปครับ ให้ปรับสีโทนคลิปให้เหมือนแบบเราอยู่ในบรรยากาศ บรรยากาศที่ตอบโจทย์อะไรประมาณนี้มากกว่าครับ อ่า กดไปที่ control กดไปที่สีตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดเลือกตรงสีตรงนี้ได้ ถ้ามีพวกกราฟหรือเล่นสีโทนอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพวกสีโทน กดไฟล์ แล้วก็ Export Export Media ครับ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เรากด Export ไปครับ แล้วรอครับ อ่า วิดีโอก็จะอยู่ ได้ดี เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นทำการ Export เป็นวิดีโอ อยู่ไหนเนาะ ซ้าย Position โอเคครับ
ครับ ทุกคน
อ่า นี่ครับ ไฟล์วิดีโอที่เราตัดต่อกันก็จะได้
เป้าหมายของวันนี้ก็คือหนึ่งรู้จักหน้าต่างโปรแกรม สอง เรียนรู้นำเข้าไฟล์
ก็จะได้ประมาณนี้ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้พื้นฐานในการใช้งาน Adobe Premiere Pro ในการตั้งค่าโปรเจกต์ การตัดต่อในไทม์ไลน์ การส่งเอฟเฟกต์และใส่ข้อความครับ และการส่งงานไฟล์วิดีโอ อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ